กรณีลูกหนี้ตาย เช่น พ่อหรือแม่เรานะครับอาจจะใช้บัตรเครดิต แล้วก็เสียชีวิต ยังไม่ได้จ่ายอย่างเงี้ยเราอาจจะจ่ายไม่ไหว หรืออาจจะสลับกันก็ได้เป็นนะครับเป็นลูกที่โตแล้วนะครับ ใช้บัตรเครดิตแล้วก็มีหนี้บัตรค้างชำระแล้วก็ตายอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ คือถ้าเป็นกรณีลูกหนี้ตายเนี่ยนะมันจะเปลี่ยนอายุความนะที่จริงหนี้ทุกตัวครับมันจะเหมือนกันนะครับ ถ้าลูกหนี้ตายครับมันจะเปลี่ยนอายุความไปใช้อายุความมรดกนะก็คือจะเปลี่ยนจากอายุความ2ปี นับแต่วันผิดนัดนับแต่วันชำระสุดท้ายนะมันจะเหลืออายุความแค่ปีเดียว ข้อสำคัญก็คือไอ้บัตรเครดิตเนี่ยมันเป็นหนี้เงินอ่ะมันเป็นมรดกตกทอดแก่ทายาทนะเช่นพ่อเรามีหนี้บัตรเครดิตค้างอยู่แสนกว่าบาทแล้วเสียชีวิตเนี่ย <laughs> มันเป็นมรดกตกทอดแก่ทายาทด้วย นะทายาทก็ต้องรับผิดนะครับ หรือนะฮะ บุตรก็ได้ลูกอายุ30นะใช้บัตรเครดิตนะมีหนี้ค้างอยู่แสนกว่าบาทแล้วเสียชีวิตบิดามารดาคู่สมรส ก็ต้องรับผิดนะครับเพียงแต่ว่าความรับผิด ของทายาทเนี่ยนะครับด้วยความที่เขาไม่ใช่ลูกหนี้เองนะครับกฎหมายก็จะมีการจำกัดความรับผิดเอาไว้ว่านะรับผิดเนี่ยนะครับไม่เกินกว่าทรัพย์มรดกที่ตกทอดได้แก่ตนนะก็คือไม่รับผิดเป็นการส่วนตัวคือไม่ต้องออกเงินส่วนตัวของตัวเอง ในการชดใช้นะครับ สำหรับนะกรณีลูกหนี้ตายเนี่ยนะครับเจ้าหนี้จะต้องฟ้องภายใน1ปีนับแต่วันที่เจ้าหนี้รู้ คราวนี้ไม่ใช่1ปีนับแต่วันผิดนัดไม่ใช่1ปีนะฮะนับแต่วันที่ชำระครั้งสุดท้ายนะเป็น1ปีนับแต่วันที่เจ้าหนี้รู้ที่จริงทุกหนี้แหละต่อให้หนี้เดิมอายุความ10ปีอะนะเช่นหนี้เงินกู้เนี่ยถ้าลูกหนี้ตายปุ๊บเนี่ยมันจะเปลี่ยนมาใช้อายุความนะ1ปีทันทีนะเช่นครับลูกหนี้ตายครับวันที่31กรกฎาคมปี68หนี้บัตรเครดิตอะไรก็เป็นมรดกตกทอดแก่ทายาทใช่ไหมต่อมาเจ้าหนี้รู้นะครับรู้สมมติรู้เป็นวันที่15สิงหาปี68ก็การนับอายุความก็ใช้15สิงหาปี68เนี่ยเป็นเกณฑ์เจ้าหนี้นะครับก็จะต้องฟ้องคดีนะครับภายในวันที่นะ15สิงหานะครับปี69อายุความมันจะเหลือแค่1ปีเท่านั้น อันนี้เป็นเคล็ดลับที่เก็บเอาไปใช้เลยนะ พวกหนี้มรดกเนี่ยนะมันจะต้องไปใช้อายุความมรดกก็คือ1ปีนับแต่วันที่เจ้าหนี้รู้ว่าลูกหนี้ตายนะครับ ส่วนความรับผิดของพวกทายาทอะไรพวกนี้นะครับก็รับผิดนะไม่เกินกว่าทรัพย์มรดกที่ตกทอดได้แก่ตนไอ้คำนี้มันแปลว่าอะไรแปลว่า ทายาทอาจจะถูกเจ้าหนี้ฟ้องให้รับผิดได้นะแต่ว่าเป็นการฟ้องในฐานะที่เป็นทายาท ทายาทไม่ใช่ลูกหนี้ นะคิดจินตนาการง่ายๆสมมติว่าแม่เรามีหนี้บัตรเครดิตอยู่120,000แล้วแม่เสียชีวิต เราถูกฟ้องได้นะครับแต่เป็นการฟ้องในฐานะทายาท ผลก็คือฟ้องได้ศาลพิพากษาให้ชำระหนี้ได้นะครับแต่เวลายึดทรัพย์เนี่ยจะต้องไปยึดทรัพย์ในกองมรดกก็คือทรัพย์สินของแม่ที่ตายนะมายึดทรัพย์สินส่วนตัวของเรา ไม่ได้เลยนะครับถ้ามายึดก็ต้องขอให้ปล่อยการยึดนะ